ไก่หรืออีกา
เออ
วันนี้เป็นไงครับตัดสินเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย ปีนี้ค่อนข้างลำบากใจเพราะว่าสวยๆทั้งนั้นเลย
ครับผม อ๋อ เป็นไก่ที่น่ารักที่สุดในโลกจริงหรือเปล่าครับ
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วค่ะไก่น่ารักก็อยู่กับหมอที่น่ารักด้วยนะคะ
ครับผม แกดำเอ้ย
ทรัพย์ในดินสินในนา แดนดินถิ่นล้ำเกษตรกรรม ธรรมชาติให้เราได้สร้างทำนำไปหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป๋องพานกครับผม
ผมอดัมตีสิบครับ
วันนี้เราอยู่ที่
แม่ อยู่ที่ซีคอนบางแค
โอ้ยวันนี้บุกห้างกันเลย
ในงาน ใช่
อืม
ปกติไปดูไก่เนี่ยไปดูที่ฟาร์มร้อนๆ
ครับผมครับผมวันนี้
เดี๋ยวออกไปข้างนอก
เรามางาน
นี่ไงนกเป็ดไก่วัน
เป็ดน้ำ
เฮ้ยนกเป็ดไก่
อะไรนกเป็ดไก่
ในวันพราวแสง
วันพราวแสงเอ๊ะพราวแสงนี่มันมันมัน
ร้อนๆนะ กำลังฮิตเลยช่วงนี้
กำลังคิดเลยใครๆก็พราวแสงนะ
รักไม่ใช่ดวงดาว
เมื่อพราวแสงก็ต้องอย่างนี้เลย
เออ ตกลงนี่เรามาเปิดรายการ
เปิดรายการ ครับวันนี้ เขามีเขามีอะไรกันบ้างข้างในอ่า
จริงๆงานเรามันเป็นกิจกรรมเกี่ยวเรื่องของการประกวด
ครับผม
ไก่สวยงามสายพันธุ์ต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งวันเสาร์เมื่อวานนี้เราประกวดไก่ซารามอไปแล้ว
ครับ
วันก่อนที่ไปดูพี่น้อยมาคุมเองเลย
อืม อ๋อ คารามอคารามอพี่น้อย
เออมา
อ่าถ้าใครเคยชมคลิปรายการของเรา
ใช่ตามไปดูได้
อ่ามาดูได้นะครับก็อ่าไก่ซารามอ
ครับ ครับ
มีบอกลักษณะมีวิธีการเลี้ยงอ่ายังไงก็ลองไปติดตามดูในคลิปนะครับ
ใช่ พี่น้อยซารามอมาพี่น้อยดูแลเองไก่มาร้อยกว่าตัวเยอะเลยวันนี้วันนี้มากกว่า
ครับผม เหรอ
วันนี้ไก่สายพันธุ์ต่างประเทศโดยพี่นิ้งแล้วก็ทีมงานครูรักษาครูอาจารย์มิว
โอ้
ไก่ร่วมกว่าสองร้อยสามสิบกว่าตัวเลย
โหอย่างนั้นต้องไปชมบรรยากาศแล้วครับว่าเป็นยังไงอาจจะมีแบบเราไปแบบหลบๆซ่อนๆหน่อยนะ
ครับ เอาไปอีแอบเหรอ
อ่าเป็นแอบหน่อยแล้วกันนะ
กลัวกลัวไปเห็นมากเดี๋ยวเราโดนปิดช่องอีกเหรอ
เดี๋ยวเราโดนปิดช่องอีก ไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันดีกว่าครับ
ได้ครับ
ธรรมชาติให้เราได้สร้างทำนำไปหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน ผลผลิตอันมากมาย ต่างแหล่งที่มาและที่ไป คนเกษตรลอยชา
โห
เป็นไง
ไก่อะไรอะดำ
อันนี้เขาเรียกว่า
แหม
ไก่ยักษ์บราม่า
เหรอ
นี่เป็นหนึ่งในสิบห้าสายพันธุ์ที่เรานำมาโชว์
โอ้โห
แต่ว่าจริงๆเนี่ยในงานประกวดเนี่ยเรายังมีพวกสารพัดสัตว์ที่เป็น
ครับ
พันธมิตรกับไก่ด้วย
อืม
มีทั้งกุ้งมีทั้งปลา
หอยปูปลา
เต็มไปหมดเลย
เหรอ
แมวก็มี
มีแมวด้วยโอ้ย
เป็ดก็มา
พูดถึงแมวเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสัตว์ที่คนไทยนิยม
ครับพี่
นะแล้วก็เห็นว่าใครๆก็อยากเลี้ยงแมวเป็นทาที่เขาเรียกว่าทาสแมวใช่ไหมแมวนะ
ครับ ทาสแมว
เดี๋ยวเราจะพาไปติดตามนะเร็วๆนี้
เราเลยโอ้ยจะบุกฟาร์มแมวแล้วใช่ไหม
อ่า บุกฟาร์มแมวเลย
แมวเหมียวเหงาเลยเออ
เมีย วไปดูว่าเพราะอะไรใครๆก็ถึงแบบว่าต้องเป็นทาสแมวกันไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในมีงานประกวดอ่า
ครับผม ครับพี่
ทรัพย์ในดินสินในนา แดนดินที่ล้ำเกษตรกรรม ธรรมชาติให้เราได้สร้างทำ นำไปหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน ผลผลิตอันมากลาย ต่างแหล่งที่มาและที่ไป คนเกษตรลอยชาย พาคุณท้าทายไปลุยชม ป๋องพรานนกอดัมตีสิบ หยิบสิบหยิบร้อยเรื่องราวเกษตรดีๆพาเรียนรู้วิถีชีวิต เกษตรกรยุคศิวิไล รายการเกษตรลอยชาย สองชายจะพาไปดูให้รู้จริง ป๋องพรานนกอดัมตีสิบ หยิบสิบหยิบร้อยเรื่องราวเกษตรดีๆพาเรียนรู้วิถีชีวิต เกษตรกรยุคศิวิไล รายการเกษตรลอยชาย สองชายจะพาไปดูให้รู้จริง
เฮ้ยอดัม
ครับพี่
ไข่โอรสเฮ้ย
ไข่โอโอสด
อ๋อโอสถเหรอ
พี่พี่จะกินเลยเหรอ
ฮะ เอาก็เขาวางตะเกียบไว้ให้อย่างนี้
พี่พี่ต้องเช็คก่อนนะ
อันเหรอ
เช็คเงินในกระเป๋านิดนึง
อ้าวจริงดิ
มันไม่ใช่ใบละห้าบาทสิบบาทนะพี่
เฮ้ย เอาเหรอเอาปกติตะกี้ผมผ่านเซเว่นใบห้าบาทเจ็ดบาท
เออ อันอันนั้นกินได้แต่ถ้าใบเนี้ยพี่กินอาจจะกระเป๋าแฟบเลยนะ
อ๋อเหรองั้นวางไว้ก่อนไว้ก่อน
แล้วรู้เหรอเนี่ยไข่ของใคร
เอาก็ไข่ไก่ดิคุณมาถามได้ไงไข่ของใคร
รู้ไข่ไก่แต่ไก่อะไรเล่า
เอาไม่รู้เหรอเอ้ยแต่
ดูเขามองพี่อยู่เนี่ยเจ้าของไก่อ่ะ อันนี้เขา
อันนี้เหรอ
ครับ
เอ้าผมนึกว่าตุ๊กตา
นี่ไก่ดำ
อะไร
เออ
โอ้โห
ผมว่าเดี๋ยวผมหากูรูมาคุยกับพี่ดีกว่า
เหรอ
เรื่องไก่ดำเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วตกลงมันใบเท่าไหร่เนี่ย
ผมตอบไม่เดี๋ยวผมแนะนำกูรูมาพูดคุยกับพี่ดีกว่าเขาน่าจะให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่อง
เหรอ ครับผมครับ เหรอ
ไข่ ไข่ได้
อันนี้ต้องไป
อันนี้ไม่ใช่ไข่ดำนะไม่ใช่ไข่ดำนะ
เขา ไม่ได้ไข่ดำ
เออไม่ใช่ อันนี้เป็นไข่ไก่ดำ
ไข่ไก่ดำอ๋อ
เชิญครับเดี๋ยว
ครับผมสวัสดีครับผมอ่า
สวัสดีครับ อ่า
ตอนนี้เราอยู่กับ
คุณ
อ่าผมรักษาครับ
อ๋อคุณรักษารักษาใครอ่ะ
รักษาทั่วไปเลยครับ
อ๋อรักษาถูกเลย
ครับผม
เดี๋ยวพี่ก็ไม่ได้กลับหรอกพี่ดูข้างหลังไก่มาอีก
โอ้ยมันจะกินแล้วไหมเนี่ย
อันนี้มาสคอตในในงานเลย
อันนี้ อันนี้ไก่ยักษ์
นี่ไก่ยักษ์
ตะกี้พี่เจออะไรตะกี้พี่เจออะไร
ฮะ เดี๋ยวผมไปด้วยร้อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว ใจใจเย็นพี่สองข้างหน้าตะกี้พี่เจออะไรบาฮาม่าฮะ
เจอมาครับ
อันนี้ไก่ยักษ์สายพันธุ์ใหม่
เหรอ
บ้ามาครับพี่
อันนี้ <laughs> บ้ามาโอ้โหนี่สายพันธุ์พิเศษ
ไม่ยอมแพ้บาม่าไง
ผสมในไทยแน่นอน
ใช่ผสมในไทย
นี่เขาบอกสอนได้
สอนลองซ้อนดู อ้าวพี่อยากรู้เรื่องไก่ดำว่าไง
ครับผมครับ
ครับ
ก็ไอ้นี่ต้องไปอะไรอ่ะ
อ่าอันนี้เป็นเอ่อไข่มีทั้งอ่าไข่เชื้อ
ไข่เชื้อ
ครับไข่เชื้อ สามารถนำเอ่อไปเพาะพันธุ์ขยายลูกพันธุ์ได้
ครับ
เฮ้ยอันนี้ไข่จริงเหรอ
ไข่จริงครับพี่
อันนี้ไข่จริง
ครับ
อื
แล้วก็
ม
เป็นเอ่อไข่โอสถครับไข่กินเป็นยาครับบำรุงร่างกาย
อืม อ๋อ นี่เรียกว่าไข่โอสถ
ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋ออันตัวนี้ที่พี่ป๋องจะกินเนี่ยนะ
ใช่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 
ใช่ครับ
แล้วหน้าตาหน้าตามก็ไข่ธรรมดา
ไม่กล้าจับเลย อันนี้ใบเท่าไหร่นะ
อันนี้ถ้าเป็นไข่โอสถอ่าราคาห้าบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
โอ้
โอ้โห
อะไรมันถึงมีราคาสูงกว่าไข่ธรรมดาครับ
ราคาสูง เลี้ยงแบบออร์แกนิกครับ
คือ เป็นออร์แกนิก
อ๋อมิน่าออกมาไข่เขียวเลย
เป็นไข่ เออจริงๆฟ้าพี่
อ๋อสีฟ้าเหรอ
อันนี้อาจจะดองมาหลายวันมันก็เลย
อ๋อ
อาจจะโดนอากาศเลยครับ
เขียวหรือใครบีบไว้พี่
เออนั่นเลยโดนใครบีบมาหรือเปล่าไข่เขียวเลย ก็คือไก่สายพันธุ์นี้ผลิตมาเพื่อเป็นยาโดยเฉพาะ
เป็นยาด้วยแล้วก็เราสกัดมาเป็นยาบำรุงร่างกายไก่ด้วย
อ๋อเป็นอาหารเสริมอาหารเสริม
อ๋อ อ่าใช่
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วกลับมาให้ไก่กินได้ด้วย
คนนี่
ครับ
กินไปแล้วก็อาจจะกินได้นะแต่จะคึกกับไก่อ่า
ครับ
แต่คือกับไก่
ตกไก่บำรุง
ตกลงเป็นเป็นยาไก่หรือยาคน
ยาไก่ครับ
อ๋อที่ให้ไก่กิน
บำรุงไก่ ใช่ครับ
เอา
แต่ทั้งคนอย่าเผลอหยิบกินอ่ะพี่ป๋อง
คนอย่าเผลอหยิบกิน
ที่ผมฟังมาทั้งหมดผมก็นึกว่า
คน
ให้คนกิน
อย่า
แต่ไข่เรานำไปบริโภคได้
อ๋อไข่นี่สำหรับคนแต่ยาสมุนไพรโอสถนี่สำหรับไก่
อันนี้ถ้าพี่ป๋องเล่นไปเม็ดสองเม็ดนี่ลำบากพี่อ้อนะ
ใช่ครับ
เหรอโอ้โหที่ปีกเลย
ไม่ลำบากเพราะว่าต้องคอยมาจับพี่พี่ทั้งตีปีทั้งขันตลอดคืน
อ๋อ เดี๋ยวว่าเกาแดกหนักกว่าเดิม ในงานนอกจากไก่ดำแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายสายพันธุ์เลย
ครับ
หลายสายพันธุ์
ครับ
โดยเฉพาะไก่ที่กำลังเป็นที่นิยม
เลยครับ
ครับผม
สงสัยแล้วมันไก่หรือมันแมว
เออ
นะมันน่ารักเหลือเกิน
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูกัน
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับ
ครับ
สวัสดีคร
ขอบคุณคัรับ
บไปเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นต่อ
ต่อพี่เป็นไง
ไก่หรือแมวเนี่ยเอาอะ
เป็นไงพี่อยาก
โอ้โหขนฟูมาเลย
อยากรู้ต้อง
โอ้ย
สอบถาม
ไอตัวนี้ว่าน่ารักแล้วไอนี่น่ารักไปอีกอะ
คุณหมอ อันนั้นเหมือนไม่ได้อาบน้ำนะพี่ป๋องไม่ได้อาบน้ำมาใช่ไหม
เหรอ ผมไม่ได้อาบ
ฝั่งนี้คุณหมออาบ
อ๋อเหรอคุณหมออาบแล้วอ๋อนี่หมอนะครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้สวัสดีครับผ
สวัสดี
คร
มั
บ
อ่า
เดี๋ยวให้คุณหมอแนะนำตัวพี่ป๋องแอบไปส่องเพจคุณหมอเยอะแล้วนี่
จริง
ผู้ที่มีสีชมพูชมพูว่า
อ่าใช่เออบุตรก็น่ารักอยู่นะ
เออเพจพี่แอนเฟนเขามาเปิดบูธทำอะไรบ้างครับคุณหมอตรงมุม
ครับผม
ค่ะ ก็เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนนะคะชื่อสัตวแพทย์หญิงปรารถนาเทพสุวรรณนะคะ
ครับผมครับ
เรียกว่าหมอหมูแดงก็ได้นะคะ
เอาหมอหมูแดงเนี่ยมาอยู่กับไก่
ครับ
ใช่ค่ะ ก็
คุณหมอคุณหมอมาทำอะไรเอ่ย
ค่ะวันนี้นะคะเรามาเปิดบูธนะคะ Silky and Friends ซึ่งในบูธเราอะค่ะก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะรวมถึงลูกไก่ซิลกี้จำหน่ายด้วยนะคะ
ครับผม อืม
คือเราจะมีพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆค่ะไม่ว่าจะ
ครับ ครับ
ครับ
เป็นพวกอาหารนะคะขนม
ครับผม
ครับ
เสื้อผ้าหรือแม้แต่อุปกรณ์ของใช้วิตามินต่างๆของไก่ซิลกี้โดยตรงเลย
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็
จริงหรือเปล่าครับอยากรู้เหลือเกินเพราะเนี่ยผมน้องๆไก่เยอะขนปุยมาเชียวเขาบอกว่าเป็นไก่ เอ้ยไปเถอะไปเถอะ
ต้องรวบปีกน้องนิดนึง
บอกว่าเป็นไก่ที่น่ารักที่สุดในโลกจริงหรือเปล่าครับ
น้อง โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วค่ะไก่น่ารักก็อยู่กับหมอที่น่ารักด้วยนะคะ
ครับผม นี่ แกดำเอ้ย
ผมว่าพี่ใส่ฟิลเตอร์แดงละแดงชมพูมาเต็มเลย คนดูแบบปิ๊ง
มิน มีหน้าร้านถึงสีชมพู
อ๋อ
หมอก็น่ารัก
เออไก่ก็น่า
แม่ไก่ก็น่ารัก
เออ
เราสองคนก็น่ารัก
น่ารักกลับบ้าน
กลับบ้าน
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ก็ถามว่าเป็นไก่ที่น่ารักที่สุดในโลกไหมต้องตอบเลยว่าใช่แน่แน่นอนเลยค่ะเพราะว่า
ครับผมครับ
ตัวนี้เนี่ยมองเผินๆนะคะบางคนก็บอกว่าเหมือนไก่
ครับ
บางคนก็บอกว่าเหมือนหมาปอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
บางคนก็เดินมาถามว่าเอ๊ะนี่ไก่พันธุ์อะไรเราก็ตอบว่าไอ้หมาพันธุ์อะไรเราตอบว่าหมาพันธุ์ซิลกี้ค่ะ
ครับ
เข้าไปอีก
ใช่คนก็คิดว่าแบบนี่ไม่น่าใช่ไก่แล้วเพราะว่าด้วยจากพฤติกรรมของเขา
ครับ ครับ
ครับ
รูปลักษณ์ภายนอกของเขาอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันไม่มันเหมือนมันเหมือนไม่ใช่ไก่ทั่วไปเลย
ครับ มันไม่ใช่คำนิยามที่คำเรียกไก่ได้เลย
ดูดิ เนี่ย มันนั่งอย่างเงี้ยผมก็ไม่นึกว่ามันเป็นไก่นะดูดิ
ครับ
ใช่ค่ะแล้วตัวน้องก็แบบด้วยความที่ว่าขนเขามีลักษณะเป็นเส้นขนไหมด้วย
ครับ อ๋
ครับ
นะคะมันก็เลยทำให้แบบลักษณะไม่เหมือนกับไก่ไปอีกค่ะนี่ตัวนี้
อ อื มโหมันนุ่มมากเลยอะดำเพราะมันฟูมากอ่ะ
อืม ครับผม
ผมจับไปนี่จมไปครึ่ง
ใช่ขนยาวขนยาวฟู
ครึ่งนิ้วเลยขนยาว
เนื้อแทบไม่เจอแล้วเจอแต่ขนอย่างเดียว
โอ้ เจอแต่ขนอย่างเดียวฟูมากมันมาจากไหนครับไอไก่สายพันธุ์นี้
ใช่ จริงๆแล้วอะค่ะตัวอเมริกันอะค่ะซิลกี้เนี่ยคือเขาแรกเริ่มเลย original มาจากประเทศจีนนะคะเป็น
อ๋อ
ต้นกำเนิดของไก่ดำที่เขาเอามาตุ๋นนะคะยาจีน
ครับ อ๋อตุ๋นยาจีนไม่ใช่ไอไก่ดำตัวเมื่อกี้
ใช่
ใช่
อ๋อ
ตัวเนี้ยคือพี่เห็นขนขาวแต่เนื้อเขาเนื้อดำนะพี่
ครับ เหรอ
ใช่เนี่ย
เนื้อเขาดำเล็บดำนะครับพี่
อ๋อเนื้อสีดำ
มีเนื้อดำนะคะผิวหนังดำแล้วก็กระดูกดำ
อ๋
นี่
ค่ะ
อ
อันนี้เป็นหนัง
โอ้ยผมเห็นงี้ก็กินไม่ลงแล้ว
<laughs> น่ารักเกิน
ค่ะ
น่าเกินมุ้งมิ้งเกิน
ใช่หลังๆมาปุ๊บเนี่ยแต่ละประเทศค่ะเขาก็เอาไปเพาะพันธุ์มากขึ้นนะคะแล้วก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ให้มีเส้นขนแล้วมีลักษณะค่ะให้กลมให้มันเหมือนตุ๊กตามากขึ้นตอนนี้ก็เลยกลายเป็นสัตว์เลี้ยงสวยงาม
ครับ ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับ
ครับ
ไม่กลายเป็นของแล้ว
อ๋
อ๋อ
เห็นว่ามีหลาย มีหลายแบบด้วย มีแบบขนแบบ
ใช่มีหลายสีแล้วก็มีหลายชนิดเส้นขนค่ะลักษณะอ่าแล้วก็เป็นหลายพันธุ์ซึ่งจะบอกว่าอ่า
เขาเรียกอะไรขอย่างงั้น อ๋อ ครับ
Silky อะค่ะ มันจะมีทั้งอเมริกัน มีเยอรมัน แล้วก็มีเอ่อตัวของ Japan นะคะ หรือว่าญี่ปุ่น
อืมครับ
ครับ
ซึ่งลักษณะของตัวขนน่ะก็จะแตกต่างกันนะคะ
ครับ
รวมถึงเป็นแบบมีเขาและแบบไม่มีเขาอีก
อ้าว เหรอ
ใช่บางตัวไม่มีเขาก็จะดูแบบขนๆตรงนี้
โอ้
แต่อย่างนี้เป็นแบบมีเขานะคะ
คือถ้าบางตัวไม่มีเขาให้ดูคุณหมอแต่ให้ดูแบบมีเขาดูอดัมกับพี่ป๋องได้ครับ
อ๋อ ครับ
<laughs>
<laughs> มันเป็นโลโก้ของรายการ <laughs>
ค่ะ ใช่ แล้วก็บางตัวค่ะ ตัวลักษณะของเส้นขนเขาอะค่ะ
ครับ
จะเป็นลักษณะแบบขน อย่างนี้เรียกว่าขนไหม
ครับ
อ๋อนี่ขนไหม
อืมแต่อย่างบางตัวจะเห็นลักษณะเหมือน
และ ไอ้นู่นน่ะ อดัมเอา เอาไอ้ตัวนั้นมา
อ่า
มาดูนะไอ้นั่นเขาเรียกอะไรอะ
อันนั้น
ใช่
อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ตัวตัวอย่างบางตัวจะลักษณะ
อันนี้
อันนี้
เหมือนไม้ปัดขนไก่
อันนี้ อา
อ่า ขนย้อนกลับ
ใช
อันนี้
ขน่ย้อน
อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นขนไหมอยู่ค่ะ
อันนี้ขนไหมครับพี่
อันนี้ขนไหมเหมือนกัน
แต่นี่คือ ใช่แตกต่างกันแค่สี
อ๋
ครับ
อ่า ตัวตัวขนย้อนกลับเนี่ย
อ
ก็จะเป็นลักษณะเหมือนไม้ปัดขนไก่เลย
ครับ
ซึ่งไม้
ครับ
ขนย้อนกลับก็จะมีทั้งแบบขนใบพัดที่เป็นย้อนกลับไปอย่างนี้เลยกับเป็นแบบพัดเรียบ
ครับ
อ่า ก็จะมีแยกเป็นอย่างนี้อีกนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ในตัวของสี
ครับ
ครับ
ในส่วนของ Silky เนี่ยมีสีเยอะมากเป็นสิบสิบสีเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้โฮ
ที่เราแต่ว่าที่เรานิยมกันนะคะจะเป็นสีขาวนะคะ
ครับ อ๋
ครับผม
สีสี paint
อ ครับ
สี paint ก็จะออกสีออกทองทองคล้ายๆกับพวกเอ่อ
ครับ
golden retriever อ่า
ครับ
อืม
แล้วการเลี้ยงดูเป็นไงครับคุณหมอ
แต่อย่างนี้ก็จะเป็น อ๋อการเลี้ยงดูใช่ไหมคะ
เลี้ยงยากไหม?
จะบอกว่าง่ายมาก อารมณ์เหมือนเลี้ยงกระต่ายเหมือนเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์เลย
เหรอ?
อืม
ใช่ คือเอาน้องเอาไว้ในที่ในกรงในคอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ให้น้ำให้อาหารแค่นั้นเลย ไม่ต้องทำอะไรมาก
ไม่ไม่ไม่เสียงดังหนวกหูชาวบ้าน
คือจะเสียงดังหนวกหูก็แค่ตอนเช้ากับตอนเย็น
ขันเหมือนกัน
ใช่ น้องจะขันเหมือนไก่ทั่วไป
แล้วขัน ขันยังไงครับ มันขันยังไง?
เนี่ยค่ะไม่ได้ยินข้างหลังเนี่ย <chuckles>
<laughs>
อ๋อ ขันเหมือนไก่ธรรมดา
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่ได้ ไม่ได้มี
พี่จะให้คุณหมอขันเลยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ ผมก็เห็นว่าไก่มันน่ารัก ผมว่าอาจจะมีเสียงขันที่แบบน่ารัก
อ๋อ
ๆ มุ้งมิ้ง อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อา
เสียงเหมือนไก่ทั่วไปเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วแบบว่าในในความโดดเด่นของตัวเสียงเขาอะค่ะ คือปกติแล้ว
ครับ
Silky เนี่ย ถ้าเกิดอยู่ตามพวกห้องแอร์เย็นๆกับอุณหภูมิมืดๆอะค่ะ
ครับ
ครับ
เขาเขาก็จะขันน้อยลงนะ
อืม อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นใครที่แบบเฮ้ยซิลอยากเลี้ยงไก่แต่กลัวน้องขันอะไรเงี้ยลองปรับเรื่องสภาวะการเลี้ยงเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ช่วยได้เหมือนกัน
เขาจะควบ ควบคุมเสียงเขาได้
อ๋อ ๆควบคุมเสียงได้
ไม่ให้ไปรบกวนคนข้างบ้านหรือข้างห้อง
ใช
อืม บางคนเนี่ยเขาเห็น
่
สัตว์ที่น่ารักแบบนี้ เขาอยากไปเลี้ยง บางคนไม่สะดวก อาจจะอยู่ในคอนโดอาจจะอยู่ในหอห้องพักอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
ก็มันมันจะหลับแล้วดูเลย
ค่ะ
น่าจะใกล้แล้วพี่ คุณหมอเขาไม่ได้มีพันธมิตรของไก่
ใช่
Silky อย่างเดียวนะ Silky and Friends เขามีหลายสายพันธุ์อยู่ด้วยกันนะ
อ๋อเห
ใช่
เขานอนอยู่ด้วยกันเลย
รอ
เขาเรียกว่า Silky and Friend ก็คือว่า
โอ้
and Friend ของเราอะค่ะมีทั้งน้องหมาชิวาว่านะคะ
ครับ โอ
แล้วก็มี
้
Sugar Glider ค่ะ
ครับ
ครับ
ตอนนี้เองก็เปิดตัวใหม่แล้วมีหนูแฮมสเตอร์ค่ะ
อ๋
อ๋อมาอยู่ก๊วนเดียวกัน
อ่าสอง
อ
เลย
ตัวใช่ แล้วก็ยังจะมีปลากัดค่ะ
ฮะเอาปลากัดด้วยเหรอ
ใช่
เอาสายเราเลยดิ
สายพี่เลยสายพี่ป๋องเลย
แต่เพิ่งเข้ามาในวงการไม่นานค่ะ
<laughs>
ก็ยังแบบงงๆอยู่อะไรอย่าง
แล้ว
นี่เดี๋ยวถามกูรูป๋อง
นี้ สีสวยมากปลากัดก็เลยแบบเออต้องลองสักตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> ครับ ครับ ครับอ
ค่ะ ปืระมาณนี้
ม ผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องสนใจแน่นอนกับ
ครับ สนใจใครครับสนใจคุณหมอหรือว่าสนใจไก่
สนใจทั้งทั้งคนทั้งไก่อ่าก็ถ้าเกิดใครที่สนใจ
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับมีช่องทางไหมครับคุณหมอเปิดวาร์ปหน่อย
ค่ะ ก็ช่องทางในการติดต่อ Silky and Friend นะคะ เรามีทั้งหมด สี่ ช่องทางเลยนะคะ ณ ปัจจุบันนี้มี Facebook นะคะ
ครับผมครับ
Instagram TikTok แล้วก็
ครับ
ไลน์ นะคะ ชื่อว่า Silky and Friend เลย
อ่า add ได้เลยอ่า
ติดตามดีๆนะครับเพราะว่าบางกิจกรรมคุณหมอเขาจะมีเรื่องของการรักษาด้วยรักษาไก่ฟรีด้วย
ครับผม อื
ใช่
นะครับ
มราคาเป็นไงครับจับต้องได้ไหม
ค่ะ โอ้ยราคาถูกมากเลยค่ะ จริงๆ แค่หลักพันเอง หลักพันต้นๆ
โอ
อ่า ของเราจะสตาร์ทที่ต่อเดือนนะคะอ่า
้ ครับ
เริ่มต้นที่ สองพัน บาทขึ้นไปค่ะ
อืมโอ้โหครับก็สายพันธุ์ไก่ที่สวยงามน่ารักอย่างนี้นะวันนี้ก็มีงานประกวดกันอยู่ข้างหลังด้วยเห็นบอกว่ามากันเยอะเลยทีเดียวถึง
ครับผม
กี่ตัว
เกือบร้อยครับ
เกือบร้อยตัวแล้วครับด้านหลัง
เฉพาะซิลกี้นะครับแต่ถ้ารวมๆกันสองร้อยกว่า
ซิลกี้นะครับ ครับก็เดี๋ยวเราก็จะตามไปเก็บบรรยากาศการประกวดให้ดูโอ้ยวันนี้ต้องขอบขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับผม
ค่ะยินดี
ครับผม
นะครับที่ให้ความรู้เรื่องไก่
ครับ
น่ารักน่ารักอย่างนี้กับเรานะครับผม
ครับผม ผมไม่ได้มองไก่เลยผมมองแต่คุณหมออย่างเดียว
<laughs> เฮ้ยคุยกันนานกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ทำไมครับ
นะฮะผมกลัวอดัมจะแย่
เออกลัวผมจะน้ำลายย้อย
<laughs> ขอบคุณมากครับคุณหมอครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ให้กันครับพี่ขอบคุณครับ ผมครับสวัสดีครับ
คนเกษตรลอยชาย
นานแล้วนะ เพราะว่าวันนี้เป็นไส้ของปุกจิตปูใช่ไหมนี้ใช่ไหมคะ
พาคุณท้าทายไปลุยชม ป๋องพรานนกอดัมตีสิบ
โอ้ทำไมมีเขาด้วยเหรออันนี้ที่มีเขาเหรอ
หยิบสิบจิตร้อยเรื่องราวเกษตรดี
นะมาเรื่อยๆเลยค่ะ
พาเรียนรู้วิถีชีวิ
อ๋อใบเดียวกันเลยโอเคค่ะรับสองใบไปเลยค่ะโอ้โห
ต เกษตรกรยุคศิวิไล รายการเกษตรลอยชาย
ขออนุญาตค่ะที่รับสายอยากเข้ามาทางนาวันค่ะ
สองชายจะพาไปดูให้รู้จริง
แม่มันดำจริงนะอดัม
ใช่พี่
นะ
ผมเช็คมาแล้ว
ครับ
แดงแดง ที่เดียว
อ่ะ
คือเลือด
อ๋อเหรอเอาเลือดไม่ดำ
เลือดไม่ดำ
แต่โกหกเรานี่หว่าแล้วบอกดำทั้งตัว
คนละสายพันธุ์ก็ดำทั้งตัวแต่ภายนอก
อ๋อ
เลือดแดง
ไอ้นี่มันก็มีปีกมีขนที่แปลก
ป๋องพรานนกอดัมตีสิบ หยิบสิบหยิบร้อยเรื่องราวเกษตรดีๆ
ไก่ยักษ์บาฮาม่าซ้ายก็ไก่ขวาก็ไก่นี่เดี๋ยวไปดูไก่นี่ตัวนี้เป็นตัวที่ได้รางวัลที่หนึ่งเลยนะครับไก่ยักษ์บาฮาม่าโอ้โหตัวเริ่มเทิมไปเลยเออโอ้โหนี่ป้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับนะไก่ยักษ์นะบาฮาม่าครับ สวยงามมาก แข้งขานี่เริ่มเทิมไปกันไปเลยอ่าโอ้โห ก็ ใครที่ ไก่นะโอ้โหสายพันธุ์นี้ ตัวใหญ่มากมากไปเลยอ่า วันนี้รู้สึกสดชื่นเป็นพิเศษจริงๆเลย
เป็นไงพี่ผมพามาหาเซเลบแต่ละคนนี่
นะ ครับ ครับ
นางฟ้าทั้งนั้นเลย
โอ้โหผมนี่ มีความรู้สึกว่าคุณอดัมจะสดชื่นเป็นพิเศษนะครับวันนี้อ่าวันนี้ผมอยู่กับ คุณหมออีกหนึ่งท่านนะ
คุณหมอคุณหมอแตงเดี๋ยวคุณหมอแนะนำตัวครับสวัสดีครับคุณหมอแตงครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ชื่ออาสัตวแพทย์หญิงธิริตาปองทองนะคะ ชื่อหมอแตงค่ะ
โอ้โหทำไมผมชักอยากจะเป็นหมอบ้างแล้ว
เหรอ
ทำไมหมอ หมอหมอหมอสัตวแพทย์เนี่ย สวยทุกคนเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
พี่อยากเป็นหมอแต่ผมอยากเป็นไก่แล้วตอนนี้
ครับ เหรอ
อยากให้หมอดูแลตลอด
ดี โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวเรามาคุย
ครับผมครับ
คุณหมอแต้งมาทำอะไรในงานนี้ครับ
อ่าวันนี้เป็นกรรมการ
นี่
ตัดสินอ่าไก่
โอ้ไอไก่ไอไก่น่ารักของเราเนี่ยนะฮะ
เป็นไง
ใช่ค่ะ
โอ้ แม่ผมไม่สงสัยเลยว่าทำไมไก่น่ารักที่สุดในโลกเนี่ยจะต้องมีกรรมการน่ารักด้วยอ่าถึงเข้ากัน
อ่า ใช่
อ่าเขาตัดสินยังไงครับมีเขาเรียกว่าอะไรหลักเกณฑ์ยังไง
หลักเกณฑ์ยังไงบ้าง
ก็ถ้าเบื้องต้นนะคะก็จะดูเป็นเรื่องของอ่ารูปทรงก่อน
อ๋อ
รูปทรงท่ายืน
ครับ
แล้วก็จะดูเรื่องของหน้า
ครับ
ขนบริเวณหน้าบริเวณคอบริเวณหัวพวกเนี้ยค่ะแล้วก็จะมีเรื่องของขน
อืม ครับ
ครับผม
แล้วก็เรื่องของขนที่ขา
ครับ
ประมาณนี้ค่ะ
คือคือเราต้องจับไก่ทุกตัวไหมครับ ไก่อยู่ในกรงเยอะมากแล้วคุณหมอ
จริงๆวันนี้มีคนส่งเข้ามาประกวดเยอะเป็นพิเศษนะคะวันนี้ก็
ครับ
ครับ
เลยอาจจะขออนุญาตไม่จับทุกตัวเพราะว่า อาจจะเป็นการเสียเวลาด้วยอย่างหนึ่งแล้วก็อาจจะทำให้เอ่อ
ครับ
ปนเปื้อนระหว่างฟาร์มด้วยหมอตัวไหนที่อ่าไม่จับได้หมอก็พยายามที่จะไม่จับ
ครับ
พยายามที่จะเลี่ยงเพราะจำนวนไก่เยอะ
ใช่ใช่
ครับ
มาจากหลากหลายฟาร์มไงพี่แล้วคุณหมอเนี่ยเขาเป็นกรรมการหลายปีแล้วนะ
ครับ อืม
ตัดสินมานี่เชี่ยวชาญมากเลย แล้วคุณหมอจริงๆนอกจากซิลกี้สายพันธุ์อื่นตัดสินได้ด้วยหรือเปล่าครับ
อ่าถ้าถ้าถนัดสุดน่าจะเป็นที่มากกว่า
ซิลกี้
อื
แล้วเวลาเราดูเนี่ยสมมติเราดูไก่ปุ๊บให้เขาหนึ่งร้อยก่อน
ม
เราจะหาจุดตัด ตัดแต้มเขาใช่ไหมครับ
เขาจะมีสัดอัตราส่วนของเขาอะค่ะก็คืออ่าสมมุติว่าลูกจะให้ประมาณสามสิบคะแนน
ครับ อ๋อรูปทรง
ครับ
ขนบริเวณหัวอาจจะให้ประมาณยี่สิบคะแนน
ของเขา
ครับ
แล้วอันอื่นก็จะลดทอนไปทั้งหมดจะเป็น
อื
คือ
ม
คือไก่เนี่ยเขาเหมือนกับเหมือนกับมีคะแนนเต็มร้อยเขามีตำหนิอะไรบ้างเราก็ค่อยๆลดลงไปตามส่วนจนืแบบว่าตัวที่ดีที่สุดคือตัวที่ตำหนิน้อยที่สุดถูกต้องไหมครับ
ครับ อ ม ครับ
ใช่
ครับ
ครับผม
ครับครับโอ้โหก็นอกไก่น่ารักสวยงามแล้วตอนนี้หลายท่านเนี่ยหันมานิยมเลี้ยงไก่แล้วก็มีการส่งเข้าประกวดนะครับ
ครับ
นะครับเลี้ยงดีๆดูแลดีๆไก่ก็อาจจะมีรางวงรางวัลนะ
ครับ ครับพอมีรางวัลก็มูลค่าเขาก็ดีขึ้น
มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ
เหมือนก็ได้ยกระดับฟาร์ม
ครับ
แต่นอกจากความถนัดเรื่องไก่ซิลกี้แล้วคุณหมอมีหลากหลายเรื่องสารพัดสัตว์ที่เรา
อื ม
ต้องติดตามใน
ครับผมครับ
คุณหมอเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างครับช่วงนี้
อ่าตอนนี้ก็จะมีเรื่องของนกยูง
ครับ
มีไก่ฟ้าแล้วก็อ่าจะเป็นพวกกวางอะ
มีกวางด้วย
นี่น่าสนใจนั่นเลย
โอ้โห
เกษตรล้วนๆไปไหมล่ะ
ไปที่
ที่ไหนครับคุณหมอ
อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
ถอน กลัวกลัวไม่มีแรงกลับกลัวไปแล้วไม่มีแรงกลับเดี๋ยวรอ รอปีหน้าผมว่ามีโอกาส
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีผู้ใจดีก่อน
อ่า
อ่า
ไว้โอกาสดีก็เรียนเชิญเลย
โชว์
ครับ
ต้องมีโอกาสต้องไปสักวันหนึ่ง
อ่าแล้วเวลาที่นกยูงที่คุณหมอเลี้ยงเนี่ยผมเห็นมีผลิตภัณฑ์ที่คุณหมอนำมาจำหน่ายด้วยเป็นอะไรบ้างนะครับ
อ่าก็คือบอกก่อนว่าตัวนกยูงเนี่ยเขาจะผลัดขนหาง
ครับครับ
แล้วก็ตัวขนเนี่ยเราก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรทีนี้ก็เกิดแนวคิดที่ว่าอ่าเพิ่มมูลค่าของ
อ๋อ ครับ
ของของที่เรามีอยู่แล้ว
ครับ
เลยเอาตัวขนนกยูงเนี่ยไปทำเป็นพวกเครื่องประดับอาจจะมีพวกต่างหูมียางมัดผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็อ่าเอาสิ่ง
อ๋อ ครับ อ๋อ
ใช้แล้วอะค่ะไปพัฒนาให้มันมีประโยชน์แล้วก็เกิดรายได้มาก
ครับ ผมเห็นขน
เป็นงาน handmade เลยพี่
ขนนกยุงเนี่ยมันสวย
ใช่
เพราะว่าเคยเห็นเขาไปใส่แจกัน
ครับ
แล้ว เอาไปทำเป็นเครื่องประดับนี่แหละเยอะมาก
นี่ก็นี่แหละคุณหมอแล้วติดตามได้ไหนครับเพจ
ครับ
อ่าจะเป็นตัว ไอ จีอะค่ะ
ไอจีครับ
อ๋อเป็นไอจี
ชื่อว่า
ชื่อ Prefer Shop
โอ
Prefer Shop
้
ตัดต่อให้ขึ้นนี้เลยได้
นี่ได้เลยเดี๋ยวมีเนี่ยภาพ
ได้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 
พันเล็กๆมาด้วยสวยๆน่ารักเต็มไปหมดเลยคุณหมอ
ครับ ครับ ได้ก็
หลากหลาย
คุณหมอส่งภาพมาเดี๋ยวก็ขึ้นตรงนี้ให้ก็ใครสนใจนะครับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ อ่าของนกยูงนะครับก็เดี๋ยวติดต่อนะหรือว่ามีเรื่องราวที่อยาก จะสอบถามคุณหมอ
ครับผม
อ่าเกี่ยวกับการดูแล
ครับ
น้องไก่เนี่ยก็สามารถ
เดี๋ยวเดี๋ยวงานหน้าถ้าพี่ป๋องอยากเป็นเตอร์พี่ป๋องเอานี่เลยต้มกลางหู
นะ ไก่ต้มหูอะ
อ่าหนีบนู่นเลยหูเลย ของคุณหมอ
ได้ได้ได้ เฮ้ยสักวันคงได้ไปนะ
อ่า
อ่าผมสนใจกวางด้วย
อ่าใช่ไหม
อ่า
มีหลายตอนเลยสงสัยวันเดียวไม่จบอ่ะ
ครับ
ถ้าไปที่ฟาร์มคุณหมอต้อง
ครับ
สองสามวันแล้วคุณหมอ
อืมวันนี้ก็มีประกวด
ครับผม
นะครับประกวด น้องซิลกี้นี่แหละ
ครับ
นะครับแล้วก็มีสายพันธุ์อื่นด้วยใช่ไหมครับ
มีแปดสายพันธุ์เลยครับซึ่ง
อืมคุณหมอนี่มาไกลเลย
ใช่ครับ
มาตัดสินซิลกี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ครับต้องมางานซิลกี้
อืม ครับ
งานประกวดซิลกี้ไม่มีคุณหมอเนี่ยถือว่า
ขาด
ไม่ผ่านมาตรฐาน
อ๋อเพราะฉะนั้นใครจะจัดงานครับ
ประเทศไทย ครับ
ต้องอัญเชิญคุณหมอไปด้วย
เชิญเลย
<laughs> ต้อง
เลยนะคะ
<laughs> ไม่งั้นงานของท่านจะไม่สมบูรณ์นะครับ
ใช่ครับผม
<laughs> วันนี้เป็นไงครับตัดสินเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ครับผม
ปีนี้ค่อนข้างลำบากใจเพราะว่าสวยๆทั้งนั้นเลย
อ๋อ โอ้เห็นบอกปี
อืม
จำนวนก็เยอะแล้วก็สวยด้วยค่ะแต่ละฟาร์มคงคัดเน้นของเขามาเลย
นี้มาเยอะ ครับ ครับ อืม
นะครับงานส่งท้ายปีของเรา
ครับผมครับ
นกเป็ดไก่ในวันพราวแสง
นี
ยิ่งมาเจอ่คุณหมอยิ่งโอ้โห
ระยิบระยับเลยนะ
พราว เออ ครับ ฟุ้งฟิ้ง
ฟิ้งเลยนะครับยิ่งเผาแสงกันไปใหญ่เลยทีนี้นะครับ
ใช่ครับเรตติ้งคนจะกดไลค์เยอะก็เพราะได้คุณหมอทั้งสองมาช่วย
<laughs> ปกติไม่ค่อยอยากดูอดัมกับป๋องพนกหรอก <laughs> นะครับวันนี้ก็นอกจากเรื่องราวของไก่นะครับแล้วก็มาเจอสัตวแพทย์สวยๆน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับก็เรื่องราวมากมายเลยในเกษตรลอยชายนะครับ
ครับ ครับ
หากท่านใดที่สนใจเรื่องราวของไก่เรื่องสายพันธุ์เรื่องของป่า นกยูงอ่าก็ต้องไปติดตามคุณหมอด้วยใน
ครับผม
ไอ จี นะครับ
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด ติดตามให้พวกเราด้วย
ครับผมเกษตรลอยชาย
อ่ากับเกษตรลอยชายนะครับผม
ครับผม
เรื่องราวหมูหมากาไก่ที่เราจะไปได้นี่เราไปหมด
ครับ
อ่านะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเกษตรตัวยงอีกหนึ่งท่านนะที่น่าสนใจเลยก็รอสักวันคงมีโอกาสได้ไปเนาะ
ครับ
นะครับเกษตรลอยชายนะครับ
ครับ
กับงานพราวแสง
ครับ
อะไรนะครับ
นกเป็ดไก่ในวันพราวแสง
นกเป็ดไก่หันไปเห็นหน้าคุณหมอปุ๊บ นะ
จำอะไรไม่ได้เลย
จำอะไรไม่ได้เลยนะนกเป็ดไก่ในวันพราวแสงนะครับวันนี้ก็ถือว่าบรรยากาศเล็กๆน้อยๆแล้วกัน
ในวันพราว ครับ
ที่เกษตรลอยชายพามาเยี่ยมชม
ครับผม
นะครับพบใหม่คราวหน้าครับผม
ครับก็ขอขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับ
ครับ ครับผมครับขอบคุณมากครับผม
ไปก่อนครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมพบใหม่คราวหน้าครับ
คนเกษตรลอยชาย พาคุณท้าทายไปลุยชม ป๋องพรานนกอดัมตีสิบ หยิบสิบหยิบร้อยเรื่องราวเกษตรดีๆพาเรียนรู้วิถีชีวิตเกษตรกรยุคศิวิไล รายการเกษตรลอยชาย สองชายจะพาไปดูให้รู้จริง ป๋องพรานนกอดัมตีสิบ หยิบสิบหยิบร้อยเรื่องราวเกษตรดีๆพาเรียนรู้วิถีชีวิตเกษตรกรยุคศิวิไล รายการเกษตรลอยชาย สองชายจะพาไปดูให้รู้จริง รายการเกษตรลอยชาย สองชายจะพาไปดูให้รู้จริง